เอาละครับก็ GPX Demon 125 นะครับ เดินเบาไม่นิ่ง เดินเบาไม่ได้รอบขึ้นขึ้นลงลงนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นที่คาบูนะครับเรามาชมว่าเป็นที่คาบูยังไง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคาบูนะครับทำไมรอบเครื่องแบบเราจอดติดไฟแดงใช่ปะแล้วรอบมันวิ่งแบบมันไม่นิ่งอ่ะขึ้นไป 2,000 รอบ 3,000 รอบแล้วก็ตือค่อยลงมา เวลาแบบบิดไปอย่างเงี้ยแบบรอบมันบิดไปเองประมาณนี้นะครับแต่ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นที่คาบูแต่งนะครับ จะไม่ถ้าเกิดเป็นคาบูเดิมอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดจะเป็นก็คือคาบูจะรั่ว อาจจะมีตรงนี้รั่วนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเดิมนะ ที่เขาเรียกว่าตรงคอรีดขึ้นมามันจะเป็นพลาสติกใช่ปะแล้วมันแตกมันหักอย่างเงี้ย มันทำให้รั่ว แล้วมีอากาศเข้าไป แล้วรถจะมีอาการรอบขึ้นเอง รอบเครื่องยนต์ขึ้นเอง ทุกอันเลยครับ ถ้าเกิดเป็นของคาบูแต่งอย่างนี้ใช่ปะ รอบยนต์ก็จะขึ้นเองเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีอากาศเข้าตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะ ถ้าเกิดมันรั่วนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สตาร์ทรถก่อนเลย เสียงดังนิดนึงนะ ดูรอบ เห็นปะ รอบเครื่องยนต์จะไม่นิ่งนะครับ คอยดูนะ ผมจะถอดสายนี้สายหนึ่งนะ สายนี้นะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เห็นปะตะกี้ นี่แหละครับ คือสายตัวนี้พอมันมีอากาศเข้าใช่ปะ ดูนะ เห็นไหมว่าพอมันเนี่ย พอเราถอดออกปุ๊บ แล้วอากาศเข้าไปเยอะ รอบเครื่องยนต์มันก็จะวิ่งขึ้นไปเองเลยครับ มันก็จะทำให้ มันไม่นิ่งนะครับ จูนยังไงก็จูนไม่นิ่งครับ ถ้าเกิดเป็นพวกคาบูแดด คาบูเอ็นโป คาบู ทุกคาบูอะที่ไม่ใช่ของเดิมนะ เพราะว่าของเดิมมันจะไม่มีตัวนี้ มันจะไม่มีรูนี้ เนี่ย มันจะไม่มีรูนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นของแต่งเข้ามาก็จะมีรูนี้นะครับ จูนให้ตายก็ไม่นิ่งครับ ถ้าไม่อุด2รูนี้ จะมีรูนี้กับอีกรูนึงก็คือฝั่งนู้น ที่มันเข้ากับคอรีดเลย เห็นปะ มันจะเข้ากันอย่างนี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการอุดมันไปซะ พออุดเสร็จแล้วรอบยังไม่นิ่งก็ จะมีตัวรั่วอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็อาจจะมีตัวรั่ว ตรงนี้ คือ ตรงนี้อาจจะรั่ว อาจจะมีอากาศเข้าประมาณนี้ ทำให้รอบเครื่องยนต์มันไม่นิ่งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ลองไปทำตามกันดูแล้วกันครับผม ทำเสร็จแล้วหายแน่นอน รับรองได้ 100% แต่ถ้าเกิดเป็นของแต่งของก๊อปแบบนี้ มันก็จะไม่นิ่งกริบเหมือนกับคาบูโรงงาน คาบูแบบมาจากศูนย์นะครับ แต่ถ้าเกิดของแต่งแบบนี้ก็จะเหมือนของผมเมื่อกี้ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง แต่มันจะไม่หนักเท่ากับตอน ที่เราถอดพวกเนี้ย ของผมมันยังมีรั่วอยู่นิดนึงนะครับ โอเคครับไปเจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ